ครับก็สรุปผลฮานอยประจำวันที่ 19 เดือน 7 ปี 64 เมื่อวานนะครับ เมื่อวานให้ตัวเน้นชุดเดียวไปที่ 99 ก็ มาไม่ถึงครับเบิ้ลมาตลอด 33 55 77 แต่ไม่ถึง 99 ก็ได้แค่ตัวเน้น ในชุดเน้นนะครับ 06 ตัวกลับมาที่ฮานอย VIP รอบเดียวครับก็ ยังได้ทุนคืนอยู่ ถือว่ายังไม่ขาดทุน วันนี้เอาใหม่ครับลุ้นใหม่ วันนี้ต้องมาแบบเต็มๆครับ มั่นใจอย่างนั้นก็ ติดตามลุ้นกันได้ครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ ทั้งเพจใน Facebook ชื่อเพจหวยเล็กสมศักดิ์และ YouTube ติดตามกันได้ครับ โชคดีมีตังใช้เฮงๆรวยๆครับ